สวัสดีค่ะ Ohayo คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสวัสดีปีใหม่ 2022 ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปตั้งแต่วันที่ 30 เดือน 12 21 จนถึงวันที่ 1 เดือน 1 ปี 22 นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เริ่มกันที่วันที่ 30 เดือน 12 21 ค่ะ เราก็ไปเช็คอินที่ Shangri-La Hotel ค่ะ อยู่ในเขตบางรักนะคะ เพื่อไปชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ไม่ไปไหนไกลเลยนะคะ ก็อยู่ในกรุงเทพนี้เองค่ะ และนี่ก็คือวิวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงกลางวันค่ะ ตอนนี้เราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ เพื่อรอไปทานมื้อเย็นกันค่ะ มาถึงมื้อเย็นแล้วนะคะ มื้อเย็นมื้อนี้ค่ะ เราก็มาทานซุกี้ยากิญี่ปุ่นกันค่ะ มื้อนี้นะคะเราก็เลือกชุดเนื้อค่ะ ก่อนเริ่มทานนะคะก็คำไปค่ะ นอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังมีอาหารนะคะ เพื่อให้เราทานเพิ่มด้วยค่ะ ชุดซุกี้ยากี้เนื้อนี้นะคะ นอกจากจะมีเนื้อให้เราคนละ 200 กรัมแล้วค่ะ เขาก็ยังมีผักสีเขียวนะคะ ผักสีขาว เห็ด แล้วก็เส้นต่างๆ ให้เราเติมได้ตลอดเวลาค่ะ อันนี้ก็คือเต้าหู้นะคะ อันนี้ก็ลองสั่งเมนูอื่นเพิ่มนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ และปิดท้ายชุดด้วยของหวานในชุดค่ะ แต่มื้อค่ำนะคะก็ยังมีการกินขนมบ้างเล็กน้อยก่อนนอนค่ะ และนี่ก็คือวิวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนนะคะ ในวันที่ 30 เดือน 12 21 ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ โอไฮโยโกไซมัสวันที่ 31 เดือน 12 21 ค่ะ เริ่มต้นของวันใหม่เราก็ต้องไปเติมพลังนะคะ โดยการทานมื้อเช้าค่ะ มื้อเช้าของโรงแรมที่นี่นะคะ ก็อร่อยนะคะ โดยเฉพาะครัวซองนะคะ หอมและก็อร่อยมากค่ะ มาตรการโควิดช่วงนี้นะคะ เขาก็จะมีที่กั้นนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ มาหยิบอาหารเสิร์ฟให้นะคะ เพื่อลดการสัมผัสอาหารให้มากที่สุดค่ะ และสิ่งที่หายไปด้วยนะคะ ก็คือไอศกรีมค่ะ ไม่แน่ใจว่าเพราะเป็นช่วงโควิดหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยงดการเสิร์ฟไอศกรีมค่ะ อาหารเช้านะคะ ก็เป็นแบบนานาชาตินะคะ ก็จะมีพวกขนมปัง นมโยเกิร์ตนะคะ น้ำผลไม้ต่างๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ สลัดค่ะ พวกไข่ แล้วก็ อาหารอินเดียค่ะ อันนี้ก็คืออาหารอินเดียนะคะ อร่อยดีค่ะ ยังมีปาท่องโก๋นะคะ กับนมข้น แล้วก็ยังมีติ่มซำด้วยค่ะ อันนี้ก็คืออาหารไทยนะคะ และปิดท้ายมื้อเช้าด้วยชาร้อนค่ะ ออกไปดูบรรยากาศยามเช้าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงตอนเช้านะคะ อากาศก็สดชื่นแจ่มใสค่ะ เตรียมรับปีใหม่ค่ะ ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวชมนะคะ พักโรงแรมตามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาดูได้ค่ะ เพื่อมาสูดอากาศบริสุทธิ์ และหลีกหนีความวุ่นวายในตัวเมืองกรุงเทพค่ะ ท้องฟ้านะคะก็เป็นสีฟ้าค่ะ เราก็สามารถชาร์จพลังได้ใกล้ๆกรุงเทพก็คืออยู่ในกรุงเทพนี้เองค่ะ ไม่ต้องไปไหนไกล เราก็สามารถมีแหล่งชาร์จพลังของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นล็อบบี้นะคะ เทศกาลช่วงนี้ก็คือคริสต์มาสปีใหม่ Happy New Year นะคะ แต่โรงแรมที่นี่เขาก็มีความเป็นไทยนะคะ มีศิลปะวัฒนธรรมที่แกะสลักแบบไทยๆค่ะ กลับมาทานขนมที่เราซื้อมาเมื่อวานค่ะที่ห้องนะคะ คืนนี้ก็เตรียมเคาน์ดาวน์นะคะ เพื่อต้อนรับปีใหม่วันที่ 1 ค่ะ Happy New Year ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ และก็ร่ำรวยมีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ค่ะ และที่สำคัญร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนค่ะ ขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปค่ะ Ohayo วันที่ 1 เดือน 1 ปี 22 ค่ะ วันนี้ก็จะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วค่ะ แต่ก่อนกลับเข้าบ้านนะคะ ก็แวะทานมื้อเที่ยงค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยกาแฟกลิ่นหอมนะคะ กลมกล่อมที่ Starbucks ค่ะ ไปลองชิมกันได้นะคะที่เมกะค่ะ Starbucks ชั้น 2 นะคะ หลังจากปิดท้ายด้วยกาแฟนะคะ เราก็กลับบ้านค่ะ และคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนะคะ รวมทั้งมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บค่ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย